มาครับ พาย่างเลาะเบิ่งเห็ดครับ มาในโคก หาเลาะเก็บเห็ดครับ ชมบรรยากาศครับ ยามมื้อคืน หลังจากกินข้าวอิ่มแล้ว ย่างหาเห็ด พออยากนอนครับ ตาเห็ดเป็นบ่น้อนี่เนาะ <laughs> พี่น้อง ไต้เห็ดบ่ครับนี่ ทางพุ้นเห็ดออกดีบ่ครับ ทางบ้านพี่น้อง หาไต้เห็ดครับ ตาหาเห็ดคือสิบ่เห็นดอกครับผมว่า <laughs> ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวบอมโคตรเท่ห์เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมเอาเวลาหลังจากขายของแล้ว ผมก็มาหาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ คลิปนี้ก็ไปเบิ่งตอนนอนเลยเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวตอนนอนผมถ่ายอีกทีหนึ่งครับ ป่ามืด